โฟน
โคตรโฮสอ่า
เออตัวทับทิพย์อยู่ไหนวะ
อยู่ในเป้าหินน้ำตาลนี่นะคะ เบ็ดเราเต็มนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ เราเตรียมพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรือมารับ นี่นะคะ เกาะนะคะ เกาะเตียบนะคะคำว่าเกาะเตียบก็คือจะมีเกาะเล็กๆอยู่ตรงกันนู้น
เทปไม่ได้เอาอะไรมาเลย เทปอะ สบายเลย
อ่าอ่า ไอ้บ้าวช่วยซื้อเถื่อนนี้ดิ นี่
เอานี่ใส่นี่เลยไหม
น้อง น้องบ้าวช่วยช่วยซื้อเถื่อนนี้ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะทุกคน นี่นะ น้ำเรืองแสงนะทุกคนเราจะเอาเรือมาเทียบท่าวุดวุดหืมนี่เรือพี่บ้าวแน่ๆเลยเสียง แจ่มแจ่ม ตูดเปียกตูดเปียก
อ่าของหนูหายไปไหนแล้ว กระเป๋ากระเป๋า
เมาว่าแบบนี้ แบบนี้น่าจะเมาดูแล้ว
ไม่ไม่เหลือ
โอ้ยเยอะหรอก
อุ้ย
ขึ้นเลยเจ๊
เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะคะ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัวเจ๊
เออแจ้นางมาแหละ
เจ๊นั่งนู่นเลยเจ๊
เดี๋ยวจะไปก่อนนะ
หนักกว่ามีเบียร์ปะวะ
น้องเดินมา
ดีดิ
มาไปกินที่ปะตัวนะปะตัวต้อง เจ๊ขึ้นเลย โดนขึ้นเลยเจ๊
น้องเลยนั้นเนี่ยไว้ตรงนั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้ยโอ้ย
เอาของมา
เฮ้ยไอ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 
โอ้ยขา
กาฉีกกาฉีก เร็วอย่าเพิ่งขำมาก่อน
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งกระโดด
ขาฉีก
เออไม่ได้เลยมึง
ชิดคือไม่จับเรือเลย
ไม่จะถีบเรา
เจ็ดไอ้ชิด
ลุกทำไมฮะ
เรียบร้อยแล้วเจ๊เด้อ
เออเรียบร้อยเลย
มึงเรียบร้อยแล้วชี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ทำงานไม่ได้แล้วมึงโป๊ปี
แหม
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรตัน
หมดเลย
อย่างน้อย
ต้องรออีกอาทิตย์นึงอะ
อย่างไรก็มีข้าวกิน
นะเจ็ด
ฮะ
ต้องรออีกอาทิตย์นึงอะ
อย่างน้อยต้องพักฟื้นก่อน
กว่าจะเข้าที่อ่ะนะ
อ่า
อ้าว
ประกันไม่รับเคลมด้วยดูดูนะ
อะไรหรอกไปสมาร์ทไว
เพราะมันเจอน้ำทะเลบ่อยใช่ไหม
น้องน้ำตาลอย่าจับตรงนี้นะเดี๋ยวเรือไปแล้วอืมเรียบร้อยเลยนะ
เอาหมึกก้อนตีเต็มหมึกเลย
เอาเอาเอาด้วย
ดับดับ มันโยนไง
เฮ้ยเอาบ้าอ่ะจีเลยทำไม
ไอทิศมาเหรอ
มันจะดีเหรอวะเพื่อน
จะได้ปะ
ไม่ทำคนละ
แต่ถ้าโตมามาเข้าไปเรือพร้อมนะ